สวัสดีครับพวกเรา Coupleza กันนะครับผมดาร์คินนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Mu Online กันนะฮะก็วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับมาทำปีกคลาส2นะครับซึ่ง patch ปัจจุบันเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงอย่างที่ผมว่านะครับมันจะเปลี่ยนให้มันกลายเป็น pattern เดียวกันก็คือ 1 มันจะต้องมีวัตถุดิบในการสร้างก็คือถ้าเป็นปีกคลาส2ก็ต้องมีผ้าคลุมคลาส1หรือไม่ก็ปีกคลาส1นะครับ1อย่างนะครับต่อมานะครับพอเราทำคลาส2เนี่ยมันจะมีแยกย่อยจากปีกคลาส1ก็คือว่ามันจะมีขนนกนะครับ ถ้าเราอยากจะตีมันปีกนะแล้วก็จะมีตีคลุมถ้าหากว่าเราจะทำเป็นผ้าคลุมนะครับดังนั้นตรงนี้จะแยกกันแล้วนะครับแต่ส่วนที่มันจะเหมือนเดิมก็คือว่า ตัวนี้ฮะ Magic Stone นะครับตัวนี้เนี่ยมันก็จะเป็นวัตถุดิบในการเพิ่มโอกาสในการสำเร็จนะครับซึ่งถ้าหากเป็นปีกคลาส2เนี่ยจะต้องใช้ medium นะครับ ปีกคลาส1เนี่ย จากคลิปที่แล้วเนี่ยมันก็จะเป็นแบบ low ใช่ไหมฮะดังนั้นวิธีการทำก็จะแตกต่างกันทีนี้ นะครับเจ้า Medium Magic Stone เนี่ยทำยังไงนะครับ Medium Magic Stone เนี่ยทำมาจากไอเทมยอดเยี่ยมครับที่บวก4นะครับ option 4ขึ้นไปนะครับยิ่งถ้าเราบวกมันเยอะนะครับโอกาสที่จะได้ Magic Stone เนี่ยก็จะเยอะผมทำไอเทมออกมา3ชิ้นนะก็คือไอเทมที่เป็นคลาส Holy Angel นะครับแบบบวก9เนี่ย3ส่วนนะครับแล้วก็ผมตั้งใจที่จะตี off เนี่ยนะครับมี off 4 off 8และ off 16นะครับเราจะมาทำ Magic Stone ให้เพื่อนๆได้ดูกันก่อนนะครับว่าอัตราสำเร็จมันเท่าไหร่แต่ก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวผมจะตีบวกเจ้าผ้าคลุมตัวนี้นะครับให้กลายเป็นบวก4ซะก่อนนะครับเพื่อเราจะได้ดูว่าเปอร์เซ็นต์เดิมๆของมันเนี่ยมีกี่เปอร์เซ็นต์นะ ผมบวกเลยแล้วกัน เม็ดแรก นะครับใส่ บวก4เอาก่อนนะเอาแค่บวก4ก่อนจะได้รู้นะครับเท่าไหร่วะ4แล้วนะโอเคแล้วก็สิ่งที่ต้องมีก็คือ Chaos 1เม็ดนะครับ ในการทำเอาแบบเดิมๆหมดเลยนะ ของเดิมๆเนี่ยมันใช้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆจะงง นี่มีแค่นี้นะครับแล้วก็มีคุมนะครับโอเคมาลองทำปีกคลาส2กันดูแบบเดิมๆนะก็สร้างไอเทมทั่วไปครับใส่คุมเข้าไปนะครับใส่ Chaos นะครับถ้าเราจะทำปีกใส่ขนนกนะครับ เปอร์เซ็นต์เนี่ยมันจะมีเพียงแค่ 24% เท่านั้นนะครับ แต่หากเราอยากจะได้เปอร์เซ็นต์เพิ่มนี่ Magic Stone นะครับก็อันเนี้ยมัน3เม็ดเนาะผมแยกก่อนจะเอาแค่ทีละเม็ดเอาใส่3ไปเลยก็ได้ นี่แค่ใส่3เม็ดมันเพิ่มเปอร์เซ็นต์เนี่ยเป็น 84% นะครับซึ่งปีกคลาส3โอกาสขออภัยปีกคลาส2โอกาสสำเร็จสูงสุดเนี่ยมันจะเป็น 90% เท่านั้นนะครับมันจะตีสูงสุดได้ไม่ถึง 9ไม่ถึง 100% นะครับ โอเคดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาทำเจ้าตัว Magic Stone กันต่อเนาะเพราะว่าเมื่อกี้ได้แค่84กลัวว่ามันจะแหกนะครับ แต่เราอยากรู้เนาะว่า Magic Stone เนี่ยนะครับ ไอเทมแต่ละอย่างเนี่ยได้ต่างกันไหมอ่ะผมใส่บวก9 off 4ลงไปก่อน ได้ 1-2 เม็ดถือว่าได้น้อยมากนะครับถ้าหากเป็นบวก9 off 8ล่ะ ได้ 1-2 เม็ดเหมือนกันนะครับไม่มีความต่างนะครับแล้วถ้าเป็น off 16ล่ะ ก็จะได้ 4-6 เม็ดนะครับบวก9 off 16เนี่ยจะมีความต่างดังนั้นเนี่ยความต่างจริงๆอยู่ที่ off นะครับถ้าหากว่าเราอยากจะได้Magic Stone เยอะๆเนี่ยก็ต้องตีบวกเยอะแล้วก็ off เนี่ยต้องเต็มนะครับโอเคผมกดทำเลยแล้วกันไหนๆก็ต้องทำอยู่แล้ว ปึ๊กนะครับได้5เม็ดมานะครับ ทำต่อครับ เราทำเพื่อการนี้โดยเฉพาะ อันนี้ 1-2 เม็ดไม่เป็นไรครับขำๆนะ โอ้โหได้1เม็ด <laughs> ไม่อยากขำเลย โอเคแล้วก็มีเท้าอีกอันนึงนะครับก็ 1-2 เม็ดเช่นกันใช่ไหม โอกาสได้ ขอ2เม็ดได้ไหมอ่ะ1ได้มาแล้วอ่ะ โอ้โหได้1เม็ด <laughs> เดี๋ยวมันจะยากเบอร์นี้แหละครับ ทีนี้เนี่ย เมื่อกี้นะครับ เราใส่3เม็ดมัน94นะครับถ้าเราใส่ 4เม็ดนะครับมันน่าจะ90นะครับลองดูก่อนนะ โอเค24นะครับใส่4เม็ด เป็น90นี่คือเต็มแล้วนะครับใส่เพิ่มอีกทีเนี่ยมันก็ไม่ช่วยอะไรนะครับ นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับเรายังสามารถผมไม่มั่นใจนะเรายังสามารถใส่เพชรม่วงเพื่อเพิ่มเปอร์เซ็นต์ได้ไหมลองดูนะครับ ใส่เพิ่มไม่ได้นะครับไม่เหมือนปีกคลาส1นะครับคลาส1ใส่แล้วเพิ่มได้นะครับดังนั้นก็ต้องทำ Magic Stone กันก่อนนะถ้าอยากจะได้เปอร์เซ็นต์เยอะๆนะครับหรือไม่ก็ตีบวก ผ้าคลุมให้มันมากกว่าบวก4ขึ้นไป off 4เนี่ยก็ถ้าหากว่าเราเพิ่ม off เป็น8หรือเป็น16เนี่ยก็จะเพิ่มเปอร์เซ็นต์การติดที่มากขึ้นนะครับ เดี๋ยวจะลองให้ดูดีกว่านะอันนี้24นะครับถ้าเราจะตีบวก5ล่ะ มันจะเพิ่มเป็นกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ24นะเมื่อกี้ บวก5เข้าไป กลายเป็น25เพิ่มมา1โอให้ตายสิ <laughs> โอเคนะครับยังไงเราก็ใส่ Magic Stone อยู่ดีนะครับก็เป็น90อยู่ดีโอเคเรามาตีกันนะครับว่าจะได้ปีกอะไรขอเป็นเอลนะอยากได้เอลมากเลย1 2ไป โบโอ้โหได้เอลว่ะ พูดปุ๊บมาปั๊บ ขอโชคหน่อยนะโชคโชคโชคอึด โอ้โหฟื้น 1% อ่ะก็ยังดีปะ ได้เป็นปีกเอลนะครับ ก็สมใจอยากครับ <laughs> ปีกเอลเฮ้ยผมยังเหลืออีกปีกอันนึงเอ้ยยังเหลือปีกค้าหนึ่งอีกอันนึงนะครับผมเอามาทำต่อ เมื่อกี้ปีกเอลแล้วรอบนี้จะเป็นปีกอะไรนะครับ นี่ ขาวๆเลยนะ ผมตีก่อน ใส่ออฟ ป้าม แล้วก็บวก4พอนะ เราจะไม่เอามากกว่านั้นแล้วเพราะว่าทำไปก็เสียดายนะครับไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมไม่สี่อย่างวะ 3อยู่ เสียดายม่วงนะครับ โอเค แล้วก็เดี๋ยวเราจะต้อง แยก Chaos ออกมาก่อน แล้วก็ตีครับ ผมไม่เอาคุมนะ อันนี้คือตีคุมนะครับ เราจะขนนกนะครับ ที่เราอุตส่าห์ไปหากันมาตั้งนาน 90% 1 2ไป โบ โอ้โห ปีกไนท์ ออฟอะไร มีโชคไหม 1 2 อึ๊บ ขาวๆ <laughs> ปีกไนท์ขาวๆนะครับ อย่างน้อยก็ได้ปีกเอล เดี๋ยวเอาปีกไนท์ไปขายนะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการทำปีกคลาส2แบบใหม่นะครับ ก็จะสังเกตว่า pattern เนี่ยมันจะเป็นรูปแบบเดียวกันกับการสร้างปีกคลาส1นะครับ แล้วก็ไอ้รูปแบบเนี่ยมันก็จะเป็นการทำปีกคลาส3ด้วยเช่นกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวถ้าเรานะครับสะดวกในการเก็บวัตถุดิบแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาทำปีกคลาส3ให้ดูกันนะครับผมก็วิดีโอนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ให้กับผู้เล่นใหม่นะครับ ยังไงก็ขอให้ได้ให้โดนปีกที่เพื่อนๆต้องการแล้วกันนะครับวิดีโอนี้ขอตัวลากันไปก่อนพบกันวิดีโอหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ